ต้อนรับเข้าสู่รายการโกป๊อบนี่ครับผมวันนี้ก็สบายๆครับกำลังเดินทางจะไปหายาย หรือว่าแม่เท้ากับวันนี้ข้อยัดเล่งกลางสกิดนะครับเพราะว่าบางทีคน FC ฟังกันไม่รู้เรื่องพอเล่งตายเร็วๆซึ่งคลิปนี้ก็เล่งกลางสกิดนะครับเปิดคลิปโดยการอยู่ในรถวันนี้กำลังจะเดินทางไป
ที่ไหนจ๊ะ
กระบี่กำลังจะไปกระบี่นะครับ ไปบ้านยายบ้านแม่เท่า บ้านเราถ้าคนใต้เรียกว่าแม่เท่า ถ้าคนภาคกลางเรียกว่า ยายครับไม่มีเสียงตอบรับครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการเซอร์ไพรส์เด็กๆเดี๋ยวผมบอกก่อนที่บ้านผมอะครับ มีเด็กๆหลานๆของยายของพี่ป้าน้าอาอยู่บนควนซึ่งเด็กๆก็ชอบกิน KFC มากชอบมากเลยแล้วเวลาไปนะครับ ก็อยากจะชวนผมไปกิน KFC บ่อยเหมือนกัน ซึ่งการขึ้นลงจากควนลงมาในเมืองนั้นมันใช้เวลานานบางทีผมก็ ไม่ได้พาไปกินบ้างนะครับ วันนี้ครับผมก็สนองนโยบายให้เด็กๆมันได้กิน KFC บ้างนะหลานๆเนาะไปซื้อหลานๆกินกันนะครับ ว่าจะซื้อ KFC สัก ชุดใหญ่เลยเนาะชุดใหญ่สัก2 ชุดใจป๋าไงหลานๆนี่ใจป๋า2 ชุดนะครับ ชุดละ น่าจะ300นะครับ ชุดหนึ่งก็เดี๋ยว ผมจะไปซื้อ KFC ให้หลานๆกินกันครับ เราตอนนี้เรามีหลานๆก็ซื้อหลานๆกินกันไม่ได้ผมบอกว่าไม่ได้มาอวดรวยเลยนะครับก็ KFC นะครับก็คือซื้อให้ลูกๆหลานๆกินก็เป็นยังไงก็เด็กๆกันนะน่ารักเหมือนตอนเราตอนเด็กๆไปพี่ป้าน้าอาซื้อไหมก็ดีใจอะครับแค่เป็น KFC ชิ้นเดียวก็ดีใจแล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อ KFC ให้หลานๆกินแบบเซอร์ไพรส์ไม่บอกเขาน้อยๆนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับไปครับ
And I know you'll be down for something later tonight. And no try that shit on love. Take it slow, you don't even know.
จากที่ผมไปซื้อ KFC เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตจริงๆนะครับพูดกลางหน่อยเดี๋ยว FC เขาฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับวันนี้เรามาถึงที่นี่นะครับกระบี่ถิ่น อะไรนะถิ่นมีหอย
ถิ่นแม่เฒ่า
ถิ่นแม่เท่าถิ่นมีหอยนะครับที่ไหนก็มีหอยนะครับตอนนี้เราอยู่กระบี่นะครับก็ เรามา พรุเตียวครับตำบลพรุเตียวขึ้นมาบนควนตรงนี้เขาเรียกว่าควนจวดหรือควนจรวดนะครับพูดกันง่ายๆเราซื้อ KFC มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ให้ดูนะเราซื้อ KFC ให้เด็กๆแล้ว เราซื้อกันมาแบบ เยอะแยะมากมายเลยดูนะครับดูของในรถเราซื้อมา2ชุดชุดใหญ่2ชุดเพื่อจะให้น้องๆให้หลานๆกินกันวันนี้นะครับผมก็ทำคอนเทนต์ก็ เล็กๆนะครับน่ารักน่ารักกลับมาหายายก็ซื้อของกินมาฝากซื้อนงซื้อน้ำแล้วก็ ขนมก็ วันนี้จะอยู่แบบ สบายหน่อยครับจะเป็นแบบ ธรรมชาติมากนะครับเป็นป่าปาล์มหรือสวนปาล์มไม่ใช่ของผมหรอกครับไม่รู้ของใคร นะครับก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนควนจวดจะถึงแล้วแหละเส้นทางมันจะเป็นถนนลูกรังนะครับก็หนีเมืองเข้า บ้านยายกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเด็กจะ ดีใจไหมเราซื้อ KFC นะดีใจป่าวะ <laughs> น้อยจัง ก็แค่ KFC อ่ะให้หลานกินนะไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็คือซื้ออยากทำคอนเทนต์อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรจะทำไปกินที่ไหนก็วันนี้พา KFC ไปหลานกินไปครับไปกันไป ยิ้มครับยิ้ม ขอบคุณครับพูดด้วยกบบ๊อบร้อยนัด ดังดังดัง กบบ๊อบร้อยนัด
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 ดังดัง <laughs> บังคับเด็กกบบ๊อบร้อยนัด
กบบ๊อบร้อยนัด
โอ้บัตรท่าน เอากันเอา ไปก้าววงกับเพื่อนเอาบัตรบูมั้งกินแล้วร้อยไหม ยี่เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยไหมแม่บีบ๊อบ
คิด ทำไมขี้มูกเต็มเลยที่มูก
สบาย
กินนะกินไก่แล้วค่ะอร่อยไหมคะเอา
โอ้นี่ตอนนี้เต็ม ไอ้นี่กินเยอะๆนะ บายบายโจลี่เจ๊ เอาเก้ามาแล้วนี่อะไรแล้วนี่อะไรป๊อป
นู้นู้ ร่อยไหมน้องร่อยไหม ฮะ ร่อยไหมน้องเดินได้เร็วนะแม่เดินได้เร็ว
4:55
5:13อร่อยไหม ร่อยไหมร่อยนั้นบอกท่านผู้ชมเดียวอร่อยไหม
ร่อยนัดเลย
โดบอก ร่อยไหม
กูป๊อปร้อยนัดเลย ตำมือกันเลย
ป๊อปร้อยนัดยอด
ประโยชน์
กูป๊อปร้อยนัด
อร่อยไหม
ไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ให้โกป๊อบ
ไอ้กบป๊อบ
ด้วยนะครับ
ไอ้ด้วยนะครับ
100 นัด
100 นัดพี่ชุดพี่บ้าใช่ไหม
โอ้สุดยอดครับไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับวันนี้พา KFC ไหม เด็กๆกินกันนะครับวันนี้ก็สนุกสนานกันเหลือเกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปไป บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเย้ บ๊ายบายเย้เอาล่าเริงกันสิ
บ๊ายบาย